สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับ ทักทายทุกคนในรอบดึก มาตามนัดตามที่รับปากกันไว้นะครับ รูปแบบของพอดแคสต์ดึกๆ แบบนี้ใครที่ไม่สามารถติดตามผมได้ทันในค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งก็คงจะดึกในระดับหนึ่งล่ะ ก็ติดตามผมย้อนหลังได้ในพรุ่งนี้มะรืนนี้กันต่อไปนะฮะ สุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขัน MotoGP สนามที่ 12 กลับมาในมิซาโนที่อิตาลีครับ โปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันตรวจสอบเช็คได้ 2 ช่องทาง หน้าชุมชนนะครับใน YouTube ตรงนี้นะครับกดเลื่อนเข้าไปดู หรือจะเป็นใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ครับโพสต์ปักหมุดไว้ตรงนั้นกันเนาะ โอเคครับ คืนนี้เดี๋ยวหยิบยกเรื่องราวของฟาบิโอ ควาตาราโรหรือว่าเจ้าแฟบนะครับนักแข่งของ Yamaha เนี่ยมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าแฟบไปเปิดใจนะครับไปให้สัมภาษณ์ มีมากมายหลายประเด็นที่น่าสนใจมากๆครับ เชื่อว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆ Yamaha เนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้หรือแม้กระทั่งไม่ได้ว่าเชียร์ Yamaha ไม่ได้ว่าเชียร์แฟบเนี่ยแต่มันน่าจะเป็นข้อมูลนะครับที่เผยให้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับในรั้วของ Yamaha ว่าตอนนี้ทั้งนักแข่งแล้วก็ทีมงานเนี่ยเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ Yamaha ในตอนนี้ดีที่สุดก็คือ ในส่วนของควาตาราโรอยู่คะแนนสะสมอันดับที่ 11 ไม่ติดท็อป 10 เลยนะครับ แต่ผลงานที่เรียกว่าโดดเด่นจริงๆ ก็คือเป็นผลงานในสนามล่าสุดนี่แหละฮะ เพราะว่า grid start นั้นมาในคันที่ 17 แต่ควาตาโรนั้นสามารถที่จะจบการแข่งขันได้ในคันที่ 7 ใน main race นะครับ นั่นก็คือ ถือว่าเป็นการไล่ทอนอันดับมาได้กว่า 10 อันดับเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าจะมีเหตุวุ่นวายชุลมุนนะครับ เกี่ยวกับนักแข่งที่ไม่จบการแข่งขันออกไปเนี่ย แต่นั่นก็คือมันพอจะทำให้แฟนๆ Yamaha ในบางส่วนเนี่ยก็พอที่จะยิ้มได้กันนิดหนึ่งครับ ควาตาโรนั้นกล่าวนะครับว่าในครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันก็เรียกว่ามีความเสียเปรียบเกิดขึ้น หรืออาจจะมากกว่านั้น จนกระทั่งที่ซิลเวอร์สโตนเนี่ยนะครับควาตาโรก็บอกว่าผมนะไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ยอมรับนะฮะที่จะต่อสู้เพื่อตำแหน่งที่ผมกำลังเป็นไปในตอนนี้ คือควาตาโรนะครับก็อาจจะมีอีโก้หรือว่าอาจจะมีอะไรหลายอย่างนะฮะที่ไม่สามารถที่จะยอมรับความจริงได้ว่าเขานั้นจะต้องต่อสู้เพื่อ 1 แต้ม 2 แต้ม 3 แต้ม หรือต่อสู้เพื่อที่จะให้ได้เข้าไปใน Q2 ให้ติดใน 10 คันแรก นั่นมันเป็นสิ่งที่เขายังทำใจไม่ได้นะครับ จนมาถึงการแข่งขันที่อังกฤษ นั่นก็อาจจะพอทำให้ใจเย็นๆลงไปบ้างนะฮะ ควาตาโรกล่าวต่อไปนะครับว่าคุณต่อสู้เพื่อแชมป์โลกเนี่ยมา 3 ปีติดกันแล้ว แล้วต่อมาเนี่ยคุณก็ต้องมาต่อสู้เพื่อให้มีแค่แต้ม หรือว่ามาต่อสู้เพื่อที่จะให้เข้าไปแค่ใน Q2 เนี่ย แม้ในปีแรกเนี่ยนะครับที่ผมเข้ามาเนี่ยผมหลุดร่วงไปใน Q1 เนี่ยแค่ครั้งเดียวเองนะ ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยพัฒนาขึ้นมากเลยในฐานะของการเป็นนักแข่งตั้งแต่นั้นมาละรู้สึกได้ และผมก็รู้ถึงศักยภาพของตัวเอง แต่ในด้านของสภาพจิตใจของผม มันย่ำแย่มาก มัน รู้สึกว่าหนักหนาสาหัสขนาดไหนในตอนนี้แต่ผมก็ต้องยอมรับ ในการที่จะจบการแข่งขันได้ในอันดับที่7อันดับที่8แต่ข้างในของผมนั้นมันปวดร้าวเหลือเกิน นี่ก็คือแฟบก็โอดโอยมาให้ฟังนะครับว่าก็กัดฟันนะครับกัดฟันในสิ่งที่ ไม่อยากได้แต่ก็ต้องเต็มใจรับมันมานะครับกับการต่อสู้เพื่ออันดับที่7อันดับที่8ซึ่งก็ทำได้สำเร็จนะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ แฟบก็นะครับบอกว่าผมเนี่ยก็รู้สึกว่า สามารถจูนตัวเองเป็นหนึ่งเดียวกับรถมอเตอร์ไซค์ได้นะแต่มันเราเนี่ยก็ยังอยู่ไกลเกินไป กับศักยภาพของรถของเรามันยังไกลมากเมื่อเทียบกับรถแข่งของค่ายอื่นๆแล้วก็เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ของทุกคันเนี่ยมันก็จะมีขีดจำกัดใช่ไหม แต่ในปีนี้เนี่ยเหมือนคุณจะมาถึงขีดจำกัดได้อย่างรวดเร็วมาก แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยผมก็สามารถที่จะเกินขีดจำกัดเกิน limit ไปได้นิดนึง เราสามารถที่จะต่อสู้ได้นิดหน่อยละ แต่มาในตอนนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเกินขีดจำกัดเกิน limit ไปเร็วจริงๆนี่คือแฟบสื่อสารออกมานะครับแหมปีที่แล้วเนี่ยก็คืออยู่ในฐานะของการเป็นรองแชมป์นะครับผมว่ามันไม่เกินไปนิดหน่อยหรอกมั้งนะฮะน่าจะเกินไปเยอะอยู่ สิ่งที่เรียกว่าต้องเผชิญอยู่นอกจากจะต้องต่อสู้เพื่ออันดับที่7อันดับที่8ในตอนนี้ควาตาโรก็ยังจะต้องต่อสู้เพื่อให้อยู่ใน top 10ให้ได้แต่ตอนนี้เขาอยู่แค่อันดับที่11นะครับ ตอนนี้นะครับ ทางควาตาโรนั้นออกมาบอกถึงวิธีการที่เขาใช้สื่อสารกับทีมงาน แน่นอนนะครับว่าต่อให้เจอสถานการณ์ที่เลวร้ายขนาดไหนก็ตามในอีกมุมหนึ่งอดีตแชมป์โลกผู้นี้ก็ยังคงมีไฟยังคงที่จะผลักดันตัวเองอยู่เสมอหรือแม้กระทั่งผลักดันทุกคนนะครับเพราะลึกๆแล้วเขาก็มีความเชื่อครับว่า Yamaha นั้นน่าจะเรียกว่าสามารถที่จะทำบางสิ่งบางอย่างได้นะครับ ควาตาโรนั้นบอกนะครับว่าในทุกๆวันแม้ว่าผมจะไม่ได้ลงทำการแข่งขันเนี่ยแต่ผมก็จะพยายามผลักดันไปถึงวิศวกรทุกคนเลยแม้กระทั่งตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็ส่งข้อความไปถึง project leader นะครับหรือว่าหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกเนี่ยทุกคนเลย โอ้โหนะฮะ อันนี้ถือว่าโหดมากครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า คือโอเคละเราไม่ทราบเราไม่รู้นะครับวิธีการของแต่ละทีมแต่ละค่ายเป็นอย่างไรนะครับแต่ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเคี่ยวถือว่าเข็นกันสุดๆนะฮะ แฟบกล่าวต่อไปนะครับบอกว่าแน่นอนนะครับว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจจริงๆเลยนะฮะสำหรับในรถปีหน้าเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้ลองทำอะไรสักอย่างเลยแต่ผมก็มีความเชื่อนะว่า Yamaha เนี่ยสามารถจะทำได้อยู่ แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนความคิดของเรานิดหน่อยนะครับในการที่จะ เรียกว่าให้มันเพิ่มการทำงานให้มันดุดันมากยิ่งขึ้นเหมือนกับที่ค่ายรถยุโรปเขาทำกัน นี่มันเป็นสิ่งที่ยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะแต่ถ้าทำทีละขั้นตอนเนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยก็กำลังจัดการมันอยู่ นะครับนี่คือสิ่งที่ควาตาราโรมองนะครับว่า วิธีการทำงานของค่ายรถจากญี่ปุ่นนั้นอาจจะมีความแตกต่างจากการทำงานของทางค่ายรถจากยุโรปนะครับและส่วนนี้ควาตาราโรก็อาจจะมองนะฮะว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สมควรที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นนะครับ ควาตาโรกล่าวต่อไปนะครับว่าก่อนจะถึงการแข่งขันในคาตาลุญญาในสเปนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็มีการผลการประชุมกันที่มันก็โอเคนะฮะในออสเตรียเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผลการประชุมที่ดีเลยละ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรอกแต่ว่ามันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆน้อยๆไปทีละขั้นตอนแล้วก็จะมีวิธีการพูดคุยกันที่สามารถจะทำให้นะครับทางทีมงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจขึ้นมาได้อีกนิดนะฮะ แฟบก็กล่าวต่อนะครับว่าบางครั้งในอดีตเนี่ยนะฮะคือทางฝั่งยุโรปทางฝั่งทีมงานของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาก็บอกเขาก็ตอบตกลงเขาก็บอกว่าโอเคมันได้แต่พวกเขาตอบตกลงเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันชัดเจนขึ้นมากแล้วว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผมแล้วเพราะว่าการสื่อสารระหว่างนักแข่งกับทางทีมเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่จะต้องแบบว่าไปในทิศทางเดียวกันนะฮะ ก่อนหน้านี้ควาตาโร่เคยออกมาเรียกว่าซัดแรงนะครับกับทีมงานว่า ไม่ต้องการคำพูดที่หวานไม่ต้องการคำพูดที่แบบว่าจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ให้ปลอบใจอย่างเงี้ยก็คือ แสดงออกมาเลยนะครับดีกว่าที่จะมาพูดดีกว่าที่จะมาเขียนดีกว่าที่จะมาบรรยายอะไรทั้งนั้น ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แรงเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้ที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะฮะ ทีนี้นะครับสถานการณ์ที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Yamaha เลยหลายคนมองว่านี่มันจะเข้าสู่ยุคมืดหรือเปล่าแหมนะครับมันก็เข้าสู่ชัวร์ๆแล้วแบบนี้ครับ สำหรับควาตาโร่นั้นนะครับก็ยังคง บอกนะครับว่าไม่คาดหวังว่า Yamaha เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานนะครับใน <coughs> บริษัทเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้แบบชั่วข้ามคืนไปแบบโดยสิ้นเชิงไปเลยนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีในแบบนั้นแต่ควาตาโร่เองก็ตั้งเป้านะครับไปที่การที่จะแบบว่าเจอกันครึ่งทางนะครับมองความ เป็นไปแล้วก็มองเป้าหมายที่สามารถที่จะทำร่วมกันได้นะฮะควาตาโร่กล่าวว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใครบางคนจากการที่เขาเป็นคนหัวโบราณเนี่ยเปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนที่โคตรเจ๋งเนี่ยได้เลยทันทีหรอก แต่เราเนี่ยพยายามที่จะแบบว่าไปอยู่ในจุดที่มันเป็นจุดกึ่งกลางและนี่ก็คือเป็นสิ่งที่จะเป็นความท้าทาย ครั้งยิ่งใหญ่เลยสำหรับ Yamaha แล้วก็สำหรับผมด้วยนะครับ ควาตาโรกล่าวต่อนะครับว่าผมเนี่ยคว้าแชมป์กับ Yamaha นะครับตอนนั้นเราเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดของ Yamaha อยู่นะเท่าที่ผมคิดดูในสิ่งที่มันผ่านมากับค่ายรถค่ายนี้และผมก็อยากจะกลับไปต่อสู้เพื่อหัวแถวกับ Yamaha อีกครั้งนะฮะ ทีนี้นะครับ ประเด็นของว่าทำไม Yamaha เนี่ยครับถึง ไม่สามารถที่จะเร็วได้เทียบเท่ากับดูคาติที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับมีความคิดเห็นของลูก้ามาโมรินีอันนี้ก็คือเป็นอดีตวิศวกรจอมเก๋าชาวอิตาลีนะครับก็คืออิตาลีกับดูคาตินะเขาคงจะมีอะไรมีความรู้มีอะไรที่แบบว่าพอจะอธิบายได้นะครับลูก้ามาโมรินีเนี่ยก็คือเป็นอดีตวิศวกรจอมเก่าที่ Yamaha เนี่ยนะครับว่าจ้างออกมาเพื่อที่จะให้มาเป็น ที่ปรึกษาพิเศษสำหรับการที่จะดูแลเรื่องของรถ M1 นะครับในปี 2023 ก็คือในปีนี้แหละ แต่นะครับ เรียกว่าประสบการณ์จากฟอร์มูล่าวันของเขาทำไมพอมาทำงานกับ Yamaha ในปีแรกเนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้เห็นผลอะไรมิหนำซ้ำเนี่ยยังตกต่ำลงไปกว่าเดิมอีกนะครับ สิ่งนี้นะครับทาง <coughs> วิศวกรจอมเก่านะครับลูก้าบอกว่าในการที่ จะต้องแบบว่าหาทีมงานเนี่ยนะครับเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะมันเป็นสิ่งที่สำคัญและอีกอย่างหนึ่งก็คือทางลูก้าเนี่ยบอกนะครับว่าในตอนนี้ผมคิดว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับน่าจะปล่อยให้ เจ้าหน้าที่จากฝั่งยุโรปเนี่ย ทีมวิศวกรหรือใครก็แล้วแต่นะครับ ให้ทำงานได้มากขึ้นกว่านี้หน่อย เพราะผมคิดว่าสำหรับวิศวกรชาวญี่ปุ่นเนี่ยคือพวกเขาเองก็ต้องการที่จะเก็บทุกอย่างเอาไว้ที่ญี่ปุ่น นะแต่นะครับคุณก็ควรที่จะเปิดใจแล้วก็รับฟังทุกคนสักหน่อยนะครับนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทั้งลูก้านะครับแล้วก็ทั้งตัวนักแข่งอย่างควาตาโร่เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าก็ควรที่จะแบบว่ากล้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ามีอะไรก็นู่นนะครับอยู่ในญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยแล้วทีมงานส่วนหนึ่งอยู่ที่อยู่นี่ก็เหมือนทำงานได้ไม่เต็ม เม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ทางควาตาโร่ก็กล่าวต่อนะครับว่านี่มันเป็นสิ่งที่ Yamaha กำลังเป็นไปอยู่นะ มันเป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยบอกกับพวกเขาว่าให้เปิดใจกันสักหน่อยได้ไหม นะครับเหมือนกับที่ทางค่ายยุโรปเขาทำกันมันก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยนะสำหรับปีหน้าและอนาคต ว่า นี่แหละคือเป็นสิ่งที่จะต้องบอกนะครับถึงคำถามที่บอกว่าเพราะเหตุใด Yamaha จะเร็วเท่าดูคาติไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ยมันก็คือเหตุผลตรงนี้นะครับควาตาโร่กล่าว ทีนี้นะครับก็กล่าวเสริมไปอีกนะครับแฟบนะครับ บอกว่า Yamaha เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและผมก็รู้สึกว่าสามารถที่จะเรียกว่าต่อสู้ไปกับพวกเขาได้แต่ความคิดเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนให้มันดูดุดันมากยิ่งขึ้นผมเนี่ยไม่ใช่วิศวกรหรอกนะแต่ผมก็รู้ว่า พวกเราเนี่ยมันเหมือนว่ามีความเป็นลดความอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับหรือว่าความหัวโบราณเนี่ยถ้าพูดหยาบๆเนี่ยนะให้น้อยลงหน่อยได้ไหมนะครับแล้วก็เรามาเสี่ยงมาเล่นกับเรื่องของข้อจำกัดอะไรต่างๆของกฎกติกาให้มันมากขึ้นหน่อยนะฮะ ทีนี้นะครับพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์นะครับนี่ฮะเครื่องยนต์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยในปีหน้าเนี่ยด้วยสิ่งต่างๆที่ควาตาโร่สื่อสารกันออกมาด้วยคำพูดความคิดเห็นอะไรที่มันดุดันเหลือเกินในหลายครั้งหลายคราวเนี่ยนะครับการทดสอบที่มิซาโน่ที่จะเกิดขึ้นนะครับอย่างเป็นทางการในวันจันทร์นะครับก็คือ 3-4 วันข้างหน้านี้นะครับมันก็จะเป็นส่วนสำคัญช่วงหนึ่งเลยนะครับที่จะเรียกว่ามาคอยดูนะครับมาคอยตัดสินว่า Yamaha เนี่ยจะออกไปในทิศทางใดสำหรับนี่คือปีที่ 5 ของควาตาราโร่นะครับโดยอดีตแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสคนนี้ก็ถือว่าจะได้นะครับสัมผัส M1 นะฮะที่จะใช้แข่งขันในปีหน้าเนี่ยครั้งแรกในวันจันทร์นะฮะแล้วก็มาดูเรื่องของทิศทางนะครับว่าจากนี้ไปอีก 6 เดือนเนี่ยก่อนที่แพ็กเกจสุดท้ายมันจะถูกส่งให้กับทางผู้จัดทางดอน่าเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงระยะ 6 เดือนจากนี้ไปเนี่ยจะสามารถที่จะสร้างอะไรที่จะให้มันประทับใจนักแข่งได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาควาตาโร่เองก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าทำอะไรออกมาเนี่ยก็เหมือนไม่ค่อยโดนใจนะครับจะต้องแบบว่าใส่ปุ๊บก็เอาแป๊บเดียวนะครับไม่กี่ครั้งก็จะต้องถอดออกแล้วก็ด้วยนะครับเหตุการณ์เก่าๆเดิมๆซ้ำๆว่า ใส่ของเก่า ก็ไม่ต่างอะไรกับใส่ของใหม่ใส่ปุ๊บก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนั่นก็คือสิ่งที่เราได้เห็นได้คุ้นกันเหลือเกินนะครับทีนี้นะครับควาตาโร่ก็กล่าวนะครับว่า เขาก็เห็นด้วยนะครับว่า เครื่องของเครื่องเนี่ยนะครับก็ยังคง ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญอยู่เพราะว่าเรื่องของแชสซีเรื่องของอะไรด้วยนะฮะเพราะว่าถ้า ต้องการถ้าสมมุติว่าการทดสอบการ test รถเนี่ยถ้าผมต้องการที่จะสามารถใช้อันใหญ่ได้เนี่ยแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถที่จะเอาอันใหม่ไม่ใช่อันใหญ่ครับขออภัยอันใหม่ นะฮะถ้าญี่ปุ่นสามารถที่จะส่งอันใหม่มาให้ผมได้เนี่ยนะครับมันก็ถือว่าโอ้นะเป็นการปรับปรุงที่ครั้งสำคัญเลยว่าอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์การที่จะได้รับการแก้ไขตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาจนถึงช่วงปลายฤดูกาลเนี่ยนะครับคุณคิดว่าถ้ามันมีเครื่องยนต์ที่มันดูแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเรียกว่าลงมาเสี่ยงลงมาเล่นกับชุดแอโร่ชุดแพ็กเกจได้ แต่หากมันไม่มีกำลังนะครับไม่มีอะไรพอเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้แบบว่าไปได้ยากนะฮะทุกคน นั่นก็คือสิ่งที่ทางควาตาโร่นะครับสื่อสารกันออกมานะฮะทีนี้นะครับลองมาดูที่ฟรังโก มอร์บิเดลี่นะครับหรือว่าแฟรงกี้ผู้ซึ่งกำลังจะอำลาลาจาก Yamaha ไปแล้วในปีหน้าแต่แน่นอนนะครับภารกิจในปีนี้ของแฟรงกี้นั้นก็ยังคงอยู่นะครับสำหรับแฟรงกี้นั้นครับมีความเห็นในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของพละกำลังของ M1 นะครับว่า ในปีนี้เนี่ยก็คือการเพิ่มขึ้นของพละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยมันมาพร้อมกับข้อเสียเปรียบในการขับขี่นะครับแน่นอนนะครับพวกเราเองก็ยังคงสังเกตได้นะว่า คือมันอาจจะแรงขึ้นมานิดนึงก็จริงแต่มันทำให้การเลี้ยวการบังคับการ control รถในโค้งเนี่ยทำได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้แฟรงกี้บอกว่าสุดท้ายแล้วเรื่องของความรู้สึกเรื่องของการส่งกำลังอัตราเร่งต่างๆเนี่ยคุณก็จะปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วอยู่จากการทดสอบครั้งแรกใน มิซาโน่นะครับในปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องของเครื่องยนต์นี่มันก็คงจะแตกต่างไปเล็กน้อยละ นะครับแต่ผมคิดว่าผมน่าจะปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วและมันอาจจะไม่ได้ว่าเปลี่ยนแปลงวิธีการขับของผมไปได้มากมายนักหรอกยังคงจะต้องแบบว่าขับด้วยสไตล์เดิมๆแต่ในบางครั้งเราเองก็นะครับ ก้าวไปข้างหน้าได้เล็กน้อยอยู่แต่นะครับพอ ก้าวไปอีกขั้นด้วยสิ่งอื่นๆเนี่ยบางทีเมื่อเทียบกับของเดิมเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้ว่าเป็นไปเยอะสักเท่าไหร่มันก้าวไปทีละนิดนะฮะ ในตอนนี้นะครับก็คือปี 2020 ปี 2021 เนี่ยแฟรงกี้ก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ใช้การ อัปเกรดในเรื่องของแพ็กเกจ aero ในระหว่างฤดูกาลเลยนะครับตรงนี้นะฮะแต่เอ๊ะทำไมผลงานมันถึงได้ดีล่ะฮะถึงได้ ดีกว่าในตอนที่เป็นอยู่ในตอนนี้นั่นน่ะสิแปลกใจเหมือนกันไหมฮะทุกคน ทีนี้นะครับเมื่อมาพูดถึงในเรื่องของปีกที่มันมีขนาดใหญ่ขนาดบานอวบขึ้นมาเนี่ยนะครับทางแฟรงกี้บอกว่าปีกมันก็คงจะใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนี่เป็นครั้งแรกที่เรามี downforce เพิ่มขึ้น แต่ในส่วนของทางตรงเนี่ยรถมันก็จะช้าลงนิดนึงนะฮะสำหรับปีหน้านะครับฟาบิโอ ควาตาโรก็จะต้องต้อนรับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่นั่นก็คืออาเร็ก รินส์นะครับซึ่งย้ายมาจาก LCR Honda ประสบการณ์ที่มีมาอย่างยาวนานกับซูซูกิกว่า 6 ฤดูกาลรวมทั้ง 1 ฤดูกาลที่อยู่กับ Honda ของนักแข่งหมายเลข 42 Yamaha เองก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่ารินส์จะเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์สำคัญจะเข้ามาเติมเต็มจะเข้ามาช่วยนะครับในการควานหาความแข็งแกร่งแล้วก็มาร่วมมือกับแฟบนะครับเพื่อที่จะพา Yamaha นั้นกลับเข้าฝั่งให้ได้แต่รินส์ตอนนี้ยังไม่สามารถลงสนามได้นะครับเพราะว่าบาดเจ็บตั้งแต่สนามมูเจโรในอิตาลีรอบก่อนหน้านู้นนะครับแต่ Yamaha ก็เรียกว่าโอ้นะฮะเรียกว่าใจเด็ดเหลือเกินในรอบนี้เพราะว่าเซ็นสัญญาให้กับรินส์ทั้งที่เขายังบาดเจ็บยังไม่สามารถลงสนามได้นะครับก็ถือว่าวัดดวงเสี่ยงดวงกันไปนะครับโอเคนะครับพรุ่งนี้ก็ค่อยมาติดตามสถานการณ์นะครับสำหรับ MotoGP รอบ FP1 นะฮะในตอนเช้าแล้วก็รอบ FP ซึ่งจะตัดสินนะครับว่าใครจะเข้าไปใน Q2 ใครจะร่วงไปใน Q1 ตารางเวลาการแข่งขันก็ตามที่บอกไปนะครับใน Facebook Fanpage ของผมเนี่ยโพสต์ปักหมุดไว้จิ้มเข้าไปดูได้นะครับลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ทุกคนเลยนะครับขอบคุณที่อยู่กันตรงนี้นะครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีครับ